วันนี้มาถึง Guide เวอร์ชัน103 แล้วครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของระบบธาตุและก็ระบบเจาะลึก แล้วก็จะมีการสอนจัดทีมให้แบบทุกตัวละคร ฉะนั้นดูแล้วคิดว่าน่าจะพอไปจัดตี้กันเองได้โดยความเข้าใจนะ แต่ต้องบอกก่อนครับ Guide ผมปกติเราจะไม่มานั่ง fix ทีมว่านี่คือทีมที่ดีสุดสุดยอดคือเราอยากให้คุณสามารถ adapt ได้ เพราะว่าเวลาเล่นจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมานั่งเล่น perfect team ทีมที่แรงที่สุดเอาจริงว่าเกม action อะแค่เปลี่ยนมือคนเล่นอะแม่งก็เปลี่ยนแล้วเว้ยคุณเขาอาจจะบอกว่าทีมนี้ DPS สูงสุด แต่คุณเล่น action แบบนี้ไม่ได้คุณถนัดการ set up อีกแบบหนึ่งมากกว่า อีกตี้หนึ่งมันก็แรงกว่าสำหรับคุณครับ ซึ่งเรื่องนี้เชื่อผมเถอะครับผมเล่นเกมอื่นร่างมืดช่วยคนอื่นเล่นมาเป็นพันๆ ID แล้วคุณ สุดท้ายมันอยู่ที่มือคนเล่นมากกว่า tier ด้วยซ้ำครับแถมที่อยากจะบอกทุกคนคือบางคนไปเจอ tier แล้วก็จะเป็น feel ประมาณว่า oh my god ชิขาตัวนี้ที่ต้องเสียตังค์ไปเปิดมันมาใช่ไหมไม่ คุณจะได้สามารถพอเลือกสล็อตแทนได้ เพราะว่าจริงๆ คุณแค่ต้องรู้ว่าฟังก์ชันในการทำงานในตี้มันเป็นยังไง เพราะ key หลักของเกมนี้ในการเล่นคือมันต้อง combo กันให้ได้แค่นั้นเองครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาก็ เริ่มกันเลยครับ เรื่องแรกมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ art หรือว่าระบบเกี่ยวกับการแปะธาตุของเกมนี้กันก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าใจระบบเอาเป็นความเข้าใจเรื่องธาตุก่อนเลยครับ เกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น heat ที่เป็นความร้อน electric ที่เป็นไฟฟ้า cryo ที่เป็นน้ำแข็ง แต่จริงๆในเกมแปลว่า cryo เลยนะ แล้วก็ nature ที่แปลว่าธรรมชาติส่วนกูเรียกไม้ และสุดท้ายคือกายภาพ ซึ่งกายภาพเนี่ยมีความทำให้หลายๆคนสับสนมาเยอะมากๆแล้ว บางตัวมันไม่ได้เป็นตัวที่เป็นธาตุกายภาพ แต่มันแปะกายภาพได้ไง ฉะนั้นคำว่ากายภาพเนี่ยอาจจะดูซ้ำซ้อนไปอยู่ที่อื่นบ้างโอเคนะพอเราเข้าใจเรื่องธาตุแล้วมาคุยเรื่องการแปะธาตุหรือ Art Infliction กันครับ คือเกมนี้เนี่ยการแปะธาตุหรือ Art Infliction เนี่ยจะมาจากทั้งการตีปกติ skill หรืออะไรบางอย่าง something ที่อยู่ในพรสวรรค์ถ้าไม่ตายเป็นไปได้ทั้งหมด ซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องไปกดอ่านเองในตัวละครนะครับสำหรับการแปะเกมนี้จะใช้คำว่าสร้างบาดแผลจากธาตุนั้นๆครับโดยที่ไม่ได้แตกต่างกันตรงที่กายภาพเนี่ยมันจะเขียนว่าเปราะบางแทนไม่มีบาดแผลกายภาพนะครับฟังแล้วกายภาพมาดูแบบปีกวิเวกดูเท่กว่าชาวบ้านก็ใช่ไหมไม่ทำให้กูงงเข้าไปอีก คือพอเวลาเรามีการแปะอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยมันจะมี stack ที่ทางด้านขวาบนของหลอดเลือด monster ครับซึ่งมันสามารถแปะ stack ซ้ำๆได้ถ้ามันไม่โดนเปลี่ยนธาตุครับถ้ามันโดนเปลี่ยนธาตุเช่นมันโดนไฟอยู่แล้วคุณเอาน้ำไปใส่มัน stack หายครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับมันแรงขึ้นจาก stack ที่มันค้างอยู่ได้ แค่บอกให้รู้ว่า stack มันหายแค่นั้นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำการแปะธาตุเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ยจะเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า Art Burst ครับมันจะเป็นการที่เหมือนกับระเบิดธาตุขึ้นมา ซึ่งมันจะเป็นธาตุเดิมซ้ำๆมาแหละครับเช่นถ้าเป็นกรณีไฟมันก็จะเป็นการระเบิดความร้อนขึ้นมาโดย damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะหน่วงเวลาออกไปหน่อยหนึ่งนะครับยิ่ง stack เยอะมันก็จะยิ่งแรง โดยที่แต่ละธาตุเนี่ยมันก็จะเป็นตามธาตุของมันเองเลยครับตรงนี้ผมจะไม่ลง detail ให้คุณดูอินโฟกราฟิกเอาแล้วกันเนาะเพราะจริงๆแล้วมันเหมือนกันมันเปลี่ยนแค่ชื่อธาตุแค่นั้นเอง แต่ไอที่ต้องรู้คือแผ่นนี้ครับกายภาพกูแยกแผ่นให้มึงเลย คือกายภาพเนี่ยมันจะดูพิเศษกว่าธาตุอื่นที่ดูไม่พิเศษแต่พิเศษกว่าธาตุอื่นเดี๋ยวมึงเล่นแล้วมึงเข้าใจเอง คือการแปะกายภาพเนี่ยมันมีทั้งหมด 4 รูปแบบครับที่ผมเคยล้อไปในคลิปรอดอรอบที่แล้ว ย่อยกชิดจ้วงแทงนั่นแหละจริงๆมันคือยกปากไข่ล้มปลดขยี้แล้วทันลวง มาเป็นยุทธศาสตร์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไอการแปะมันจะไม่เกิดเอฟเฟกต์พิเศษอะไรเลยมันจะมาโบโบก่อนถูกไหมแล้วพอเราไปตีใส่มันเนี่ยแล้วศัตรูมีการโดนเปราะบาง โดนเปราะบางผมทวนให้ครับคือศัตรูเวลาที่มันโดนแปะกายภาพเนี่ยมันจะขึ้นเปราะบางครับ โอเคนะเคลียร์นะพอมันโดนแปะเปราะบางไปแล้วเนี่ยคราวเนี้ยเราสามารถที่จะไปใส่ท่าพวกนี้ซ้ำเข้าไปได้แล้วไม่ว่าจะเป็นยกปากไข่ลมบดขยี้หรือว่าทะลวงเอาทีละอย่างถ้าเราใส่ยกเข้าไปมันจะลอยถือว่าสามารถ CC ศัตรูได้ครับแต่ว่าพวก monster ที่มันเป็นพวก elite บอสพวกนี้มันจะไม่ติด CC นะครับแต่ว่ามันโดน damage อยู่ดีนะต่อไปคือผลักให้ล้ม Another CC ครับเป็นล้มหงายหลังเหมือนเดิมครับ elite กับบอสบางตัวก็จะไม่ติดและบทขยี้อันนี้เนี่ยมันจะกระเด็นและไกลกว่าเดิมด้วยครับแล้วก็ล้มต่อ ดูเท่เหมือนเดิมบอส elite ไม่ติดแต่มันจะไม่เพิ่ม stack มันจะเป็นการกิน stack เปราะบางแทนครับกินเพื่อทำ damage ก้อนก้อนหนึ่งนั่นหมายความว่าบทขยี้เนี่ยแตกต่างกับชาวบ้านนะเพราะว่าถ้ามีการแปะ stack ไว้มันกินทิ้งแล้วทำให้ damage มันแรงขึ้นมาส่วนตัวทะลวงเนี่ยจะเป็นการทำให้ศัตรูมันลอยแล้วก็ค่อยล้มครับก็ถือเป็น CC และเหมือนเดิมถ้าเป็น CC elite และบอสบางตัวจะไม่ติดแล้วก็ไม่เป็นการเพิ่ม stack แล้วก็เป็นการกิน stack เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นี้กับบทขยี้เลยแต่ข้อดีคือมันจะทำให้ศัตรูโดน debuff ที่ทำให้โดน damage ประเภทกายภาพดีขึ้นในช่วงเวลาที่ debuff นี้มันยังอยู่นะเท่ากับว่าอันนี้เนี่ยเป็น key หลักของทีมกายภาพล้วนๆได้เลยครับการที่คุณมีทะลวงกับไม่มีทะลวงนี่คือโคตรต่างเลยทำให้ลุงพอกเก่งมากๆเพราะว่าทะลวงแล้วก็ได้ฟื้น SP ด้วยผมชอบเรียกลุงพอกนะเพราะว่าผมคือลุงโฮกเพื่อไม่ให้คุณงงเอาเป็นว่าบทขยี้กับทะลวงเนี่ยเป็นการเคลียร์ stack ทิ้งแล้วทำให้ damage มันแรงขึ้นโดยทะลวงเป็นการแปะ debuff และบทขยี้เป็นการทำ damage แรงๆครับส่วนอีที่เหลือข้างบนมันคือ CC แล้วก็แปะ stack แค่นั้นจอบอต่อไปมาคุยเรื่องของการผสมธาตุของเกมนี้กันบ้างครับเกมนี้เนี่ยจะเรียกว่า Art Reaction ครับคืออย่างที่แจ้งไปมันไม่สามารถผสมธาตุกันแบบหลายๆธาตุได้เนาะเกมนี้เนี่ยมันจะมีธาตุบนหัวแล้วก็เคลียร์ธาตุบนหัวทิ้งแค่นั้นฉะนั้นเวลาคิดมันจะง่ายและจำง่ายแต่เวลาคุณเพิ่งมาเล่นเกมอะไรใหม่ๆคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมข้อมูลมันเยอะจังเลยมันเกมใหม่ฉะนั้นจำแค่อย่างเดียวคุณเอาอะไรปิดแค่นั้นจบเลยครับโดยการทำงานคือไม่ว่าคุณจะ stack ธาตุอะไรไว้บนหัวมอนเยอะมากแค่ไหนขวาบนหลอดเลือดมอนนะย้ำอีกทีนึงพอคุณปิดด้วยธาตุอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ธาตุที่อยู่ที่หัวมอนน่ะไม่นับกายภาพนะเว้ยมันจะทำการเคลียร์ทิ้งแล้วก็ทำให้ศัตรูโดนผสมธาตุยิ่งมี stack เยอะมันก็ยิ่งแรงจบง่ายๆแค่นี้เลยในกรณีเคสไฟเนี่ยจะเป็น damage DoT หรือ damage over time ครับซึ่งพอเป็น damage DoT ก็ต้องมีคนถามว่าเออพี่มันแรงจากใครครับมันแรงจากคนปิดและ stack ก่อนปิดครับหมายความว่าคนก่อนหน้า stack ไม่เกี่ยวมีผลแค่จำนวนที่แปะที่หัวมอนและความแรงขึ้นอยู่กับคนปิดโอเคนะคนปิดและจำนวนที่แปะที่หัวมอนแค่นั้นครับแต่บอกก่อนนะครับตัวละครบางตัวในเกมเนี่ยมันไม่จำเป็นเนี่ยต้องมานั่งผสมนะครับมันสามารถทำให้ติเผาไหม้ได้เลยเช่นถ้าไม่ตายของ Wolf Guard skill ของ Lavatain แต่ skill Lavatain นี่คือต้องมีดอกไม้ครบ4ก่อนนะซึ่งการเก็บดอกไม้ก็ต้องกิน stack ไฟจากศัตรูเอาเพราะว่าจริงๆคุณไปอ่านเองน่าจะเข้าใจง่ายกว่าแต่ถ้าอยากได้คลิปแยกที่กูทำแยกตัวไว้ให้คอมเมนต์ไว้เยอะๆเห็นไม่ตอบอ่าน แต่ว่าจะได้เอาเวลาไปทำได้เมื่อวานผมยังล่อ stream ไป20 ชั่วโมงแล้วคุณต่อไปกรณีที่ปิดด้วยไฟฟ้าปิดด้วยไฟฟ้าเนี่ยจะมีชื่อว่าช็อตไฟฟ้าเป็น debuff มอนครับทำให้มอนเนี่ยโดน damage จากพลังเวทมากขึ้นหมายความว่าในเคสที่คุณเล่น damage เป็นเวทเนี่ยการที่ปิดด้วยไฟฟ้าเป็นอะไรที่ดีและเหมือนเดิมบางตัวไม่ต้องผสมแปะช็อตไฟฟ้าได้เลยเช่น combo skill ของเพลิกาโกงสัตว์มันถึงได้ทำให้ทุกคนมานั่งกรีดกราดกับตี meta อย่างตีไฟฟ้ากันมากๆถ้าต่อไปคือปิดด้วยน้ำแข็งการปิดด้วยน้ำแข็งเนี่ยจะทำให้เกิดการแช่แข็งใช่ครับผมบอกแล้วว่าให้คุณตัดเหตุผลทิ้งไปถ้ามอนติดไฟอยู่แล้วมึงใส่น้ำแข็งใส่มันมันติดแช่แข็งได้ครับโอเคนะไม่งงนะตัดเหตุผลทิ้งอะไรปิดติดสถานะนั้นจบนะครับซึ่งมันทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้ออกท่าไม่ได้แต่กลับกันพวก monster ประเภท elite หรือบอสเนี่ยมันยังคงไม่โดนเช่นเดียวกันแต่มันยังคงโดน debuff ได้อยู่ครับมันจะเป็น debuff แช่แข็งขึ้นเอาไว้และก็มีบางตัวสามารถแช่แข็งได้เลยเช่นอีวอนอาเลสแล้วก็จะมีพิเศษให้อีกนิดหน่อยแล้วกันคือถ้ามันติด debuff จากตัว Cryo ไว้เนี่ยมันจะสามารถบังคับแช่ได้ด้วยนะครับแบบไม่ต้องผสมหรือว่าการ combo skill ของอีวอนอีกแล้วที่พอหุ่นระเบิดก็จะติดแช่แข็งได้อะไรอย่างนั้นคืออีวอนนี่คือตัวแช่ขั้นเทพคือเหตุผลที่เราต้องการให้ศัตรูมันติดแช่แข็งเนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้กายภาพมันทำการระเบิดครับเงื่อนไขในการเล่นง่ายมากครับใส่ธาตุอะไรก็ได้เป็นหนึ่งตัวที่มันแปะง่ายๆหรือมันจะมีการควบเรื่องฮิวหรืออะไรเข้าไปก็ได้ครับเลือกมาเลยหนึ่งตัวต่อไปคือตัวที่เป็นตัวที่แปะน้ำแข็งได้ครับเพื่อศัตรูสามารถติดสถานะแช่แข็งได้และจากนั้นเนี่ยเราเอากายภาพไปตบกระบาลมันโดยเงื่อนไขคือเราต้องมีการแปะสถานะกายภาพเพิ่มเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเปราะบางยกล้มอะไรพวกนี้เอาเป็นว่ามันเป็นสถานะกายภาพแล้วกันมันจะเกิดเอฟเฟกต์ที่เรียกว่าแตกกระจายทำให้มอนโดน damage กายภาพแบบมหาศาลยิ่งจะแตกเยอะยิ่งแรงแล้วก็แตกกระจายแรงฉะนั้นทีมกายภาพต้องผสมน้ำแข็งถ้าคุณจะไม่ผสมได้ไหมได้ก็ไปเน้นแปะ debuff แล้วก็แปะ TT เอาได้เหมือนกันแต่ว่าเชียร์ให้ใส่น้ำแข็งมากกว่าครับเพราะว่าตัวน้ำแข็งบางตัวมันมีความสามารถทางกายภาพอยู่เช่นเอสเตยาที่เป็นตัว4ดาวย้ำว่า4ดาวเกมนี้ max สุดคือ5ดาวไอ้นี่ตัว4ดาวสิ่งที่ทำได้ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็แค่ยกได้ครับ debuff อ่อนไหวโจมตีกายภาพได้ครับและเป็นน้ำแข็งครบชิบหายย้ำว่าตัว4ดาวถ้าเราปิดด้วย damage ธรรมชาติสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดปฏิกิริยาเวทที่เรียกว่ากัดกร่อนไอ้ค่ากัดกร่อนเนี่ยจะเป็นการลดค่าต้านทานต่อธาตุทั้งหมดลงตามระยะเวลายิ่งจะแตกเยอะก็ยิ่งลดต่อวิเยอะแล้วก็ลด cap เยอะขึ้นคำว่าลดต้านทานต่อธาตุไม่รวมกายภาพนะครับและเหมือนเดิมครับเราสามารถทำให้ศัตรูติดกัดกร่อนได้เลยเช่น combo skill ของน้องแกะอาเดเลียที่ทุกคนกรีดการว่าพี่ครับผมต้องรี ID ไหมผมได้น้องแกะมาจริงๆน้องแกะดาวหนึ่งเก่งมากครับและสุดท้ายที่อยากจะเตือนคือไอ้ที่เราคุยว่าเราแปะมอนน่ะมันแปะเราได้เหมือนกันฉะนั้นโปรดระวังต่อไปเรื่องการจัดทีมนะครับคือเรารู้แล้วว่าผสมธาตุยังไงแล้วจะแปะธาตุรัวๆมันก็เล่นได้แล้วเราจะเล่นยังไงล่ะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนี่ยคุณต้องเลือกตัว key หลักมาก่อนหนึ่งตัวที่เป็นตัวที่คุณอวยที่ น่าจะมีความสามารถในการเป็น damage หลักได้ครับถ้าไม่งั้นเนี่ยก็เป็นตำแหน่งอื่นก็ได้แต่คุณต้องเอาตัวอื่นมาเป็น damage หลักแทนนะครับแล้วเราก็ค่อยมาเลือกตัวที่มาเล่นรอบๆตัวละครที่คุณอวยนั่นแหละฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพูดแค่เฉพาะเคสตัว6ดาวก่อนให้คุณเอา6ดาวเป็นที่ตั้งแล้วที่เหลือคุณค่อยไปตัดสินเอาว่าคุณจะใส่อะไรเข้ามาในคีย์โอเคเนาะเริ่มเอาทีมแรกก่อนคือไฟครับตัวนี้หรือว่าน้องไอติมเป็นตัวตู้ rate up ตอนนี้จุดเด่นของตัวนี้คือทำ stack ไฟหลอมเหลวอยู่ที่ดอกไม้ที่ด้านซ้ายหลอดเลือดของตัวเราเองนะโดยวิธีการได้เนี่ยคือจะใช้ skill หรือว่าตีปกติที่ฮิตที่5เนาะแล้วก็ดูดบาดแผลความร้อนก็คือสถานะร้อนที่หัวมอนนั่นแหละครับมาไว้ที่ตัวเราถ้า passive มันเต็มแล้วเราก็สามารถโจมตีโดยที่ไม่สนใจความต้านทานธาตุร้อนหรือไฟของศัตรูได้ครับฉะนั้นหมายความว่าวิธีการเล่นตัวนี้ต้องการดู stack ไฟจากศัตรูครับส่วนเรื่อง combo skill combo คอมจอยเนี่ยเราสามารถได้โดยการที่ทำให้ศัตรูติดปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับไฟกับธรรมชาติครับเพราะมันคือไฟปิดหรือว่าธรรมชาติปิดนั่นเองฉะนั้นถ้าเลือกได้เราควรเลือกที่จะเป็นไฟกับธรรมชาตินะครับแต่จริงๆมัน adapt ได้นะเนี่ยเวลาคุณดูตัวละครคุณดูแค่นี้คุณสามารถจัดตีได้แล้วครับนั่นหมายความว่าพอคุณจะไปจัดทีมจริงๆคุณต้องการตัวละครที่เป็นธาตุตามที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เพราะมันบังคับมาเท่ากับเราต้องการธรรมชาติกับไฟถ้าคุณมีธาตุอื่นเข้ามาได้ไหมได้แต่มันกวนการผสมธาตุคุณเรียงไม่ดี combo สลับกันอาจจะมีการฉุกละหุกแล้วพังทุลายได้ในชั่วข้ามชั่วคืน <laughs> ดังนั้นควรจะเลือกแค่ธาตุที่เขาแนะนำจะได้ไม่ปวดหัวโอเคแล้วทีนี้ must have คือตัวอะไร Wolf Guard ครับคือ Wolf Guard เนี่ยแปะความร้อนดีแปะได้จากทั้ง skill แล้วก็ combo ถ้าไม่ตายก็บังคับแปะเผาไหม้ทุกอย่างคือสิ่งที่ Lavatain ต้องการอ่ะตัวต่อไปจริงๆตำแหน่งเนี้ยใครก็ได้ถ้าคุณใช้เป็นน้องแกะข้อดีคือมัน combo ง่ายบังคับกัดกร่อนได้มัน heal ได้เป็นสล็อตที่ใส่แล้วคุ้มค่ามากๆซึ่งในเคสที่คุณได้มาตั้งแต่วันแรกๆเลยก่อนที่วันที่3ก็จะแจก1ตัวเนี่ยไม่ต้องเครียดเพราะว่า potential 1 ของแกะเนี่ยเก่งครับมันทำให้ศัตรูโดน damage เวทแรงขึ้นได้อีก 8% เมื่อเกิดการกินกัดกร่อนครับเอาเป็นว่ามันกินได้เดี๋ยวคุณไปอ่าน skill อเดเลียเองอ่ะแล้วถ้าคุณไม่อยากใส่น้องแกะคุณไปใส่ตัวไฟฟ้าได้ไหมได้ครับเพราะว่าไอ้กิ้งก่านี่มันเก่งมันแปะอ่อนไหวทางความร้อนได้แล้วก็ combo เพื่อเพิ่ม stack ความร้อนบนหัวมอนได้แล้วก็สามารถ ulti เพื่อขยายความร้อนให้น้องไอติมแรงขึ้นได้แล้วก็ปลด potential ได้ง่ายเหมือนกันแต่ข้อควรระวังคือไอ้กิ้งก่านี่มันแปะสถานะไม่ได้คุณต้องหาตัวแปะสถานะให้มันก่อนซึ่งเมื่อกี้เรามี Wolf Guard แล้วฉะนั้นมันไม่ทำปฏิกิริยาอะไรของเราพังแน่ๆเพราะมันแปะไม่ได้แต่มัน debuff ได้ก็เหมือนเป็นตำแหน่ง debuffer นั่นเองครับต่อไปคือ RK คุริเป็นตัวที่ผมใช้อยู่เพราะว่ากูเบื่อกิ้งกามีแต่คนอวยกิ้งกาเลยลองใช้ดูครับไม่ได้แย่นะเล่นได้โดยวิธีการที่ผมเล่นเนี่ยคือผมไม่ใช้อะไรของ RK คุริเลยยกเว้นท่าไม้ตายครับแล้วก็ตอน combo เนี่ยผมเอามาปิด stagger มอนก็คือเราจะออกมา combo ในตอนที่มอนมันล้มเพื่อการันตีว่าตอนล้มผมจะมี skill point เล่นนิดหน่อย feel ประมาณนั้นแค่นั้นเลยครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ต่อไปคือ Gilberta ครับอันนี้หายากจัดเพราะว่ามันเป็นตัวตู้หน้าตู้ถัดไปของโคตรดี แต่ก็นั่นแหละครับพอมันเป็นตัวตู้หน้าตู้ถัดไปเท่ากับว่าคุณไม่สามารถได้มันถ้าคุณไม่หลุด rate และเป็นมันเท่านั้นผมไม่ได้เรียกน้องว่ามันหมายถึงเป็นการยกตัวอย่างตัวเคสแบบนี้ให้ฟังเฉยๆนะว่าถ้ามันเป็นตัว limited ตู้ถัดไปนะข้อดีคือแปะธรรมชาติได้ผสมธาตุได้รวบมอนได้ยกมอนได้เท่ากับมี CC ด้วย passive ก็ heal ได้อีก ulti ก็แปะอ่อนไหวต่อการโจมตีเวทได้อีกชัดเจนไหมแทนแกะอีกตัวก็คือฟัวไลท์4ดาวมีคนมาถามผมใน stream เยอะมากว่าทำไมพี่ใช้ฟัวไลท์ครับคำตอบไม่ง่ายเลยคือกูไม่มีตัวแปะไม้หมายถึงตัวแปะธรรมชาตินะกูหาไม่ได้นี่คือตัวเดียวที่แปะง่ายที่สุดที่มีแล้วแถมแม่งแปะ delay ด้วยกด skill แล้วรอถึงแปะข้อดีคืออย่างน้อยพอกดไปแล้ว delay บางทีมันมารวมกันก่อนไงมันเลยแปะหลายตัวพร้อมกันได้ต่อไปคือทีมไฟฟ้าที่อวยกันนักอวยกันหนาครับคือตอนนี้ตัวไฟฟ้า6ดาวในเกมยังไม่มีเพราะว่าตัวใหม่ๆที่จะเข้ามาใน patch นี้ไม่มีใครเป็นไฟฟ้าแต่ถ้าอยากเล่นจริงๆมันเล่นได้แล้วครับ DPS หลักคือเอวิเวน่าที่เป็นตัว5ดาวตัวแปะไฟฟ้าคือเพลิก้าที่เป็นตัว5ดาวตัวฟื้น SP คืออาร์คไลท์ที่เป็นตัว5ดาวและตัว buff damage คือไอกิงไก่อีกแล้วแอนทาวที่เป็น4ดาวครับแต่พอเป็นไฟฟ้าหมดมันจะมีความยากคือมันผสมธาตุยากนะเพราะงั้นเนี่ยตัวสล็อตอาร์คไลท์หรือแอนทาวเนี่ยจริงๆเราเอาออกไปใส่ตัวอื่นได้นะซึ่งจริงๆถ้าหาได้ผมเชียร์ Gilberta หายากชิบหายหรือคิดอะไรไม่ออกคุณจะเอาพี่วูฟมาแปะก็ได้ครับโหดเหมือนกันแต่ถ้าจะเอาแบบแนะนำจริงๆเลยนะมึงรอตัวไฟฟ้าก่อนก็ได้ต่อไปคือทีมธรรมชาติทีมธรรมชาติเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยตัวละครเนี่ยมี6ดาวนะแต่ว่ามันไม่มี DPS หลักเหมือนไฟฟ้าเมื่อกี้มี DPS แต่ไม่มี6ดาว <laughs> อ้าว Gilberta เนี่ยเป็นตัว sup DPS นะที่สามารถ CC ได้แล้วก็ heal ได้แล้วก็ตัวฟัวไลท์เนี่ยเป็น caster ที่เป็น sup DPS แล้วก็แปะธาตุได้มึงไม่มีตัว damage แท้ skip ไปก่อนถ้าอยากจะเล่นคือคุณต้องไป adapt ใส่อย่างอื่นไงเข้าใจใช่เปล่ามันก็ไม่ใช่ damage ธรรมชาติแล้วผม skip นะต่อไปคือทีมน้ำแข็งครับทีมน้ำแข็งเนี่ยเล่นได้เพราะว่ามันจะมี DPS หลักออกมาแล้ว2ตัว หนึ่งคือ Last Light คือบางคนเนี่ยเอามาอวยยืนเป็นดาบใหญ่ยืนที่ field เลยคือแรงมากตีกว้างมาก skill buff ตัวเองแรงขึ้นได้แปะ Cryo ได้ combo มันจะใช้ยากหน่อยครับเพราะว่าต้องการ stack บาดแผล Cryo 3ฉะนั้นอยากจะใส่ตัวละครน้ำแข็งมาแปะเยอะๆเพราะว่ามันยิ่งกินเยอะมันยิ่งแรงแล้วก็ได้พลังงานท่าไม้ตายเยอะแถมตัว passive เนี่ยก็ทำให้มอนติดความอ่อนไหว Cryo ได้อีกเท่ากับว่ามันโดน damage เฉพาะ Cryo แรงขึ้นเนาะเท่ากับเหมาะมาเล่น damage น้ำแข็งเป็นหลักเลยส่วนตัวที่2เนี่ยคืออีวอนอันนี้หายากหน่อยแต่ลุงมีมันเข้าตู้ที่3นะเก่งเหมือนกันแต่มันเป็นเก่งคนละแบบครับเพราะมันเป็นตัวที่เน้นเอามา burst DPS เป้าเดียวที่แรงแบบแรงมากแต่ต้อง combo ครับคือให้มันติดแช่แข็งก่อนแล้วค่อยทำ damage ไม่ต้องกังวลบอสติดแช่แข็งได้มันเป็น debuff ขึ้นที่บอสเราบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ผมบอกเลยนะถ้าคุณทำนะแล้วคุณทำ cri ได้เรียบร้อยแล้วนะใน end game นะไส้ทะลุแรงชิบหายตัวระเบิดบอสชั้นดีอ่ะทีนี้การจัดทีมต้องเป็นยังไงคุณต้องมีไซฮีก่อนเลยครับไซฮีที่เป็นตัว5ดาวเนี่ย must have เลยเพราะว่าไม่ว่าจะใครก็ใช้หมดเป็นตัวที่ buff ขยายเวทได้ heal ได้ combo แปะ Cryo ได้ถ้าไม่ตายก็ขยาย Cryo ได้เท่ากับว่า combo แปะได้ skill จะแปะไม่ได้ เท่ากับว่าคุณต้องมีตัวมา trigger อะไรบางอย่างก่อนมันถึงจะแปะได้นะ แต่ไม่เป็นไรคุณมัน combo แปะได้คุณก็ trigger combo ไซฮีก็ได้นะ ต่อไปพี่อเลสที่เป็น 5 ดาวเหมือนกัน เหมือนไม่เหมาะแต่จริงๆมันเหมาะนะ คือความไม่เหมาะคืออเลสเนี่ยมันกิน stack แต่มันกินเพื่อมาแช่แข็งไง ฉะนั้นมันก็เลยเก่งกับอีวอนที่ต้องการให้ศัตรูติดแช่แข็ง ใช้คำว่าเป็นตัว must have เลยก็ได้ครับ โอเค มันไม่เก่งกับทีม Last Light เพราะว่ามันไม่ได้อยากจะให้ติดแช่แข็งเนาะ ฉะนั้นทีม Last Light อีกตัวใส่ตัวอะไรก็ได้ที่แปะ stack Cryo เข้าไปเพิ่มได้ครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีนะ ต่อไปคือเอสเตยาตัวเนี้ยแปะน้ำแข็งได้ มีกายภาพในตัว ถ้าเกิดเราสามารถเอามาแตกกระจาย damage แช่แข็งได้ครับ ก็เหมือน adapt กายภาพเข้าไป และสุดท้ายคือ Gilberta อีกแล้ว คือ Gilberta เนี่ยแม่ง universal ไง แม่ง CC ได้ แปะธาตุได้ debuff ได้ heal ได้ กูเบื่อที่จะพูดมาก universal มาก เหมาะกับอีมอนมากๆครับ เพราะว่า combo คอมจอย skill กันได้นะ ส่วนแนวทางการเล่นเนี่ย Last Light มันจะเล่นยากนะครับ เพราะว่าเราใช้ skill แค่ 2 ตัวคือ Last Light กับไซฮีให้ stack Cryo ถึง 3 ก่อนแล้วค่อย combo หมายความว่าต้องนวดก่อนแล้วมันตีช้าด้วย และด้วยความที่ Last Light มันอยากได้ตัวน้ำแข็งเยอะๆใช่ไหมมันก็จะมีคำถามว่าอเลสกับอีวอนใส่ในตี้ได้ไหมคำตอบคือได้แค่ระวังเรื่องการระเบิด แต่จริงๆถ้ามันติดก็แค่เอาอีวอนมาระเบิดเหมือนมีตัว burst ในตี้อะ get feel ไหมได้เหมือนกัน และที่สุดท้ายมาถึงแล้วครับ ไม่ต้องสงสัยทำไมกูไว้ท้ายสุด ก็คือตัวทีมกายภาพครับ ทีมกายภาพเนี่ยจะมี DPS 6 ดาวที่เป็นแบบ striker จริงๆ จะเรียกว่า MC แล้วเป็นได้ไหมนะ ก็ได้แหละจริงๆ คือมันมีแต่ sub DPS นะ แต่มันจัดทีมได้แล้วนะ แล้วก็ตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในตู้ถาวรด้วยครับ ถ้าคุณมีก็จะเล่นได้ครับ เอากายภาพก่อน หลักๆเนี่ยคือ DPS ที่เป็น striker 5 ดาว เช่น ต้าปัน ใช่ครับ ต้าปัน คือแพนด้าอโปแล้วแต่คุณจะเรียกนั่นแหละครับ ส่วนอีก2ตัวถ้าเอาดีสุดเลยคือ 6 ดาวทั้งคู่ คือหลีเฟิงกับลุงพอก แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีลุงพอกจริงๆ ก็ต้องใส่แทนลุงพอกก็คุณไม่มีตัวแล้ว ส่วนตัว sustain ในตี้นี้เนี่ยเราใส่น้องแกะไม่ได้ครับ เราจะนิยมใส่เป็นเอมเบอร์ถ้าคุณต้องการตัว sustain นะ เพราะว่าเอมเบอร์เนี่ยถึงแม้จะเป็นไฟแต่มันอยู่ที่กายภาพและมันโล่ได้ครับ แล้วก็เวลาเราเสียหลักจะช่วยเราได้ด้วย ส่วนใครไม่มี catcher 4ดาวได้เลยครับถ้าบอกว่าตอนนี้แม่งคือทีมแบบ full final แล้วมั้งเนี่ย เพราะว่ามันดูแพงมากเลย มันคือตัว 6 ดาว 3 ตัวคือลุงพอกหลีเฟิงแล้วก็แอมเบอร์เนาะ แต่ว่า main DPS มันยังไม่มี มันเลยต้องใช้แพนด้าแทนอะโอเคนะ มาคุยเรื่องเหตุผล เหตุผลคือลุงพอกแกเป็น vanguard ที่เป็น sub DPS ในตัว แล้วก็ปั๊ม SP ได้ combo ง่าย เกิดบทขยี้หรือทะลวงจากใครก็ตามในตี้ก็ได้แล้ว แล้วลุงแกฟันทำ damage ตาม stack ที่กินไปด้วย ยิ่งฟันเยอะยิ่งฟื้น SP เยอะ ก็เลยเก่งครับ เป็นตัว gen skill point แบบมันๆสนุกสนุกเลยตัวนี้ โดยเฉพาะตี้กายภาพ และตัว skill ลุงเนี่ยสามารถทะลวงได้ ทะลวงเนี่ยเท่ากับทำให้ศัตรูโดน damage กายภาพแรงขึ้นเนาะ อย่าลืมนะ โดน damage กายภาพแรงขึ้นก็คือแปะ debuff ได้นั่นแหละ และ ulti ฟื้น SP ได้ ต่อไปคือหลีเฟิง หลีเฟิงเนี่ยผลักได้ แปะกายภาพได้ ติดอ่อนไหวกายภาพได้ ตัว combo ก็คือ buff เชื่อมโยงก็เป็นการ buff damage ให้กับตีนั่นแหละ และถ้าไม่ตายหมู่ก็เลยดีมาก ส่วนเอมเบอร์เนี่ยแปะกายภาพได้ผลักลมได้ heal ได้โล่ได้ สวย ตอนนี้น่าจะใหญ่สุดในเกมแล้วครับตอนนี้ ผมหมายถึงดาบน้องครับผม นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นตี้นี้ แต่ผมก็ไม่รู้จะแรงสุดไหมนะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณก็สามารถไปเล่นผสมกับน้ำแข็งแล้วก็ระเบิด damage กายภาพได้เหมือนกัน หรือคุณจะไปใช้ทีม low cost ก็คือ MC บวกเฉิน แล้วก็เพลิก้า ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยคุณเลือกเอาเลยครับ จะใช้สโนชัยที่เกมแจก หรือว่าถ้ามีเอสเตยาก็ใช้เอสเตยาก็ได้ อันนั้นก็คือทีมกายภาพแบบ low cost ที่เน้นทำให้ติดแช่แข็งก่อนแล้วก็ระเบิดแช่แข็งทิ้งได้เหมือนกันนะ ลองดูแล้วกัน ซึ่งไอตี้แบบเมื่อกี้เนี้ยมันมีแบบอื่นเยอะแยะนะ ไม่ว่าจะเป็นอีวอนที่เป็น Cryo บวก Gilberta แล้วก็แกะแล้วก็บวก1กายภาพก็ได้ คุณจะใส่2กายภาพแบบเมื่อกี้ที่พูดก็ได้ แล้วก็เอาไซฮีที่เป็น Cryo บวก Gilberta ก็ได้ หรือคุณจะเล่น2กายภาพเป็นวูฟการ์ดที่แปะไฟเพลิกาบวกไฟฟ้าพวกอะไรธรรมชาติ แล้วก็ใส่สักหนึ่งตัวที่เป็นน้ำแข็งอะครับจะสโนชายหรือจะเอสเตยาที่เป็น Cryo ก็ได้เหมือนกันครับคือมัน adapt ได้เยอะ เพียงแต่ว่าไอตี้ที่มันดู full สุดอะแม่ง6ดาวหมดเลย ยกเว้นเอาอโปมาตกกระบาลมอนตัวเดียวที่เป็น 5 ดาวนั่นแหละ ก็จบเรียบร้อยนะครับ หวังว่าจะเข้าใจว่า concept ง่ายๆ มันคือเราต้อง trigger combo ให้ได้ เราต้องรู้ว่าประเภท damage ที่เราต้องการจะเล่นเป็นอะไร แล้วตัวละครมันร้องขอให้เราทำอะไรให้ เพื่อให้สามารถ combo ได้ ถ้าอ่านเล่นง่ายมากแล้วเกมนี้คิดมันไม่ปวดหัวครับมันบอกแค่ว่าฉันต้องการอะไร ฉันเด่นเรื่องอะไร อยากให้ฉันทำ damage ฉันจะทำอะไร เช่น ต้องแปะให้ฉัน ฉันจะกินที่แปะ จบแค่นี้มันง่าย ๆ แค่นี้เลย และเกมนี้สนุกตรงที่มึงดูคลิปตัวละครไปสุดท้าย มึงเสียเวลาที่สุดคือโรงงาน และใช่กูติดโรงงานเฉยเลย สุดท้ายเดี๋ยวว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ